สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธิรพัฒน์ ขาวสอาดชื่อเล่นชื่อบูม อายุ 11 ปีครับ ผมมาแข่งในนามจังหวัดราชบุรี ถึงตัวผมจะเล็ก แต่ใจผมก็สู้ เย้ ผมเริ่มจริงจังกับการเล่นตะกร้อตอนป.4 ครับ ดอดตะกร้อครั้งแรกผมดอดได้1ที2ทีก็ตกแล้วครับ ใช้เวลานานมากครับกว่าที่จะดอดได้เกิน 1,000 ครั้ง อาจารย์จิรศักดิ์เขียวหวานครับ สอนดอดที2ทีครับ ไปเรื่อยๆครับ ความรู้สึกของผมที่ได้มาแข่งงานเยาวชนครั้งนี้ รู้สึกดีใจมากครับ และตื่นเต้นครับ แข่งแมตช์แรกแพ้ครับ เพราะฝั่งตรงข้ามอายุเยอะกว่าและเก่งกว่าครับ แพ้แมตช์แรกรู้สึกไม่ท้อครับ แล้วกลับมาดอดใหม่ครับ เวลาลงสนามตัวเล็กกว่าคนอื่นผมไม่ค่อยกลัวครับ เพราะเราเด็กกว่าเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ และผมจะเก็บไว้เป็นประสบการณ์ครับ เพื่อเอาไว้พัฒนาฝีมือครับ ถึงแมตช์แรกผมจะแพ้ แต่ผมรู้สึกดีใจครับ ที่ผมทำเต็มที่แล้วโค้ชเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ ไอดอลของผมคือภัทรพงษ์ยับปดีครับ เขาเล่นเก่งและตัวเล็กครับ เวลาดูคลิปพี่น้อยผมคิดว่าเขาเก่งลูกยอดครับ แล้วก็ลูกเกี่ยวลูกฟาดด้วยครับ อนาคตผมอยากติดทีมชาติครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องพัฒนาคือลูกเปิดและลูกชงครับ หลังจากนี้จะไปตั้งใจฝึกซ้อม ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเก่งเหมือนพวกพี่ๆได้ครับ เย้